สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ อี พี สอง นี้ คนไข้จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตรวจประเมินหลังทำกายภาพบำบัดครบ หนึ่ง เดือน ทุกคนจำเคสกระดูกต้นแขนหักและเส้นประสาท radial nerve ได้รับบาดเจ็บได้ใช่ไหมคะ หลังจากทำกายภาพบำบัดครบ หนึ่ง เดือน จากที่มีปัญหาข้อยึดติดในทุกทิศทาง ตอนนี้สามารถขยับแขนได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังไม่สุดช่วงการเคลื่อนไหวค่ะ คนไข้สามารถเอามือแตะไหล่ได้แล้วค่ะ สามารถเหยียดข้อศอกได้ดีขึ้น ยังไม่สามารถเด้งนิ้วขึ้นในท่ารำได้ กางนิ้วโป้งในท่ากดไลค์ได้นิดหน่อย สำหรับคอร์สนี้เราจะออกกำลังกายแบบมีแรงต้านโดยใช้ดัมเบลค่ะ โดยจะเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมในแต่ละสัปดาห์ ฝึกโดยการกระตุ้นให้เกิดการกางนิ้วมือและเหยียดนิ้วโป้งออกค่ะ ตรวจประเมินหลังทำกายภาพบำบัดครบ สาม เดือน พบว่าผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวแขนได้สุดช่วงการเคลื่อนไหวในทุกทิศทาง ตรวจประเมินกำลังกล้ามเนื้อซ้ำอีกครั้ง สามารถต้านแรงกับนักกายภาพบำบัดได้เต็มที่แล้วค่ะ กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการเหยียดนิ้วมือขึ้นยังคงมีปัญหาอ่อนแรงอยู่ค่ะ ยังไม่สามารถยกนิ้วโป้งในท่ากดไลค์ได้ ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อโดยเพิ่มแรงต้านอีกหนึ่งเกรดค่ะ เอาฮึบฮึบโยโย่ ตรวจประเมินหลังทำกายภาพบำบัดครบสี่เดือน ทุกคนเห็นอะไรไหม คนไข้สามารถเคลื่อนไหวแขนได้สุดช่วงการเคลื่อนไหวในทุกทิศทางแล้วนะ กดไลค์ได้แล้วจ้า เหยียดนิ้วขึ้นตั้งรำได้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไข้และนักกายภาพบำบัดด้วยนะคะ